ว่าได้ล่างซะได้บัวจะไม่ได้ค่อยดีค่อยงามเนาะ
ไม่คุ้นบ่ไปก็ได้อยู่ได้กินน้ำมันนี่ล่ะ
ได้อยู่ได้กินได้ไหนตอนนี้
นี่ นี่นี่นี่ นี่ไม่ยังอีกบาทเนี่ยเจ้าของมือได้เนี่ย
โอ้ยชื่นใจ
ว่ามันหูจักเจ้าของมันอยู่ล่ะ
ว่าเป็นค่อยกันเลยบ่นอบาทดี
โล่งจมูก
แม่ มันไปดมค่อยเจ้าของน่ะค่อยเจ้าของเป็นเสียงออกบาทเนี่ย
เนี่ย
มันนะ นะ
ไม่ยังแม่ผู้ใหญ่
ว่าแม่มันตีเชิงตีมันค่อยอันตอนออกมา
มันถือกินของเจ้าผู้ไหนมาจัด แต่ตายได้ไหน
เป็นยังไงล่ะเอามันขึ้นแต่เมีย
มันจะขึ้นมาแล้วหันลูกข้ามมันก่อนเอาขึ้นขึ้นขึ้นหลังขึ้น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  เอาหุบไป
หัวไป
หุบแล้วหุบแล้ว
เออเออเออโอ้ยเห็ดคือเห็ดคือเอาล่ำล่ำล่ำคือละบาดนี้
ขึ้นไปบ้านนี้
เออคือแล้ว
เอาแก้ขึ้นมาละ อันนี้มาข้อเด้อ
เออกูหูจักอยู่
เออแล้วพ่อจะมาถึงแล้วหน้าหลวงไทยบักยง
นี่ไม่ยังไทยบักยง
ทงบักใหญ่ยะ
ไม่รับปีกทอง
หน้าประมาณเครื่องไรไถมาแล้วเก้ามือบ่ท่านได้ว่าจะหอ
โอ้ย หน้าจักไร
เครื่องไร
ไถจักมือ
เก้ามือ
เอามึงไปสั่งแม่มึงยังอยู่จังว่าแล้วอ่ะ
ไปข้านอนเว้น แกมึงจะถอนแล้วถอนแม่จะพัก เอาเดินรถมา เดินรถเอา จ้างมาได้จ้างกัน น่ะมันจะได้ทอดว่ะเนี่ย
ไถหน้ากระมวลมาดิ
ไปไหนเอากล้วยกับฟอด
ยืดใส่ละค่อยมั้ง
อันนี้คือเรียกกล้วย โอ้ย แม่ผู้ใหญ่ โอ้ยได้ไร โอ้ยได้ไรสีทนเท้าห้อยเงาถอยเอียนสีทนเท้าห้อยเงาถอยเอียนมาโนราแดนเหียนไปอยู่ใส่ว่าแล้วได้ที่ออกตาแล้วเปิ้นว่าแล้วได้ที่ออกตาแล้วเปิ้นใส่เขาผมเขาเดือดยางเขาจะนั่งงานยางเขาจะนั่งงาน
โอ้ยคุณนายโอ้ยคุณนายพอก้าวแล้วสิบอนไปโดดดงไปสิมาทรงน้องกวักหอดวังดงหอดวังทรงสิให้พี่สามที่เขาบอกที่สายเอวดีสีนี่ก็ยังใหญ่ยังได้ก็ยังใหญ่
เอาเขากันมาเก็บแม่ผู้ใหญ่ เอาไปนี่บักท้องก็เลยนั่งทาแม่มาส่งเขาส่งน้ำสากรอนเอานางลงคุย น่ะ ออกง่ายบ่คุยข่อย
ตอนนั้นแม่ก็ไปทงเขาดอกทึ่งเปล่าแลนเปียง ไปแต่ก้องขอน้อยใส่กระตาได้เดินโรงเรียนไปดอกยางไว้ถึงเปล่า มาถึงแล้วหน้าหลวงกวางไงมาหอดไก่ก็เลยเอิญใส่ลูกชาย
แม่มาแล้ว
ลูกหล่ะเอ้ยให้เจ้ มากินข้าวเช้ามีแห้งฉาปอนเด็ดแห้งฮอนมาถอนว่าเช้า นาน สมมุติน้ำฝั่งของเรื่องอีฉันละมีน้ำบาใหญ่ของมาเซ็ตไว้เพ่นง่ายจะได้มาส่งเขาลูก ท่องเอ้ยท่องแน่ บักปอบนี่กูใส่มาขาดให้ไถหน้า จะได้มานางเช่ามีเหตุกับพวกอยู่นี่ก็กูจะเอามันตายก็ก็น่าลูก
ไม่ยังละบาด แม่มึงตายหลอดไฟรถใส่หัวกูบาดเลย คนน้อยไป
สรุปสอง
โอ้ย
อ่ะ
แม่กูยังไปนะ
อ่ะ อ่ะ
โอ้ยหามเอ้ย
อ่ะ
ไม่ยังบาดยา
ปัดโท กูใส่มาขาดให้ไถหน้าจะได้มานั่งเช่ามีแห้งอยู่นี่ กูจะเอามันตายจะบาดเบิ่งก็น่ะ
โอ้ย อีห่านี่แม่
อะไร
มึงเห็นอีหยัง
เอากระสุนให้ลูกใส่มาฉาดให้ไถหน้าจะได้มาเช่ามีแห้ง
โดนไอ้ลูกแม่มึงจังไหนมึงเล่าเรื่องหยัง
กล้องขอหน่อยค่ะแม่
เขาคนที่ไปขามึงมึงขาลูกเฮ็ดหยัง ออกมากับทีตีลูกบ้างบ้างสมองมึงเอาเขามาโชว์มือนี่มึงต้องตาย
คอยที่ตาย
ได้
หมายความว่าคอยต้องตาย
ลูกบ้างก็ที่ขามึงตาย
ทองเอ้ย ถึงกองเขาที่น้อยกระตอนเป็นเม็นใน เจ้าจะว่าจากเข็งมาลองกินดูบ้าง ยายทองมา เราถึงเก็บเราถึงหาย
ไป เป็นอีหยังมึงเป็นหยัง
เอาลูกตีลูกขาก็ให้ด้วย
โอ้ยเขาท่านได้ตีได้ขามึงอยู่แหม่ มึงสิโทรแค่ยังให้เขาเล่นเป็นเรื่องเป็นเล่าให้มึงสะกอนตัว
พี่
เออ
ให้ซะสลูก
ให้มันบักนี่ให้ดิให้ นี่อีท้องมา เพี้ยสวยเพี้ยนไหนแล้วมึงไปยังคือมาส่งเขากูซ่าไหนอีท้องมา
ยายทองมา เราถึงเก็บเราถึง
โอ้ยอีหามึงเอ้ยมันเจ็บอยู่ตี
เอามันให้คอย
โอ้ยจะว่าให้จังไหนบักนี่ก็คือกันไม่ยังอีกให้พ่อให้แม่มึงจะไหน นี่เธอเนี่ย แม่ใจคุณนี่เอามาสิเจ็บสิปวดสิให้เป็นลือให้ก็ให้แห้งๆจะตัวให้พ่อให้แม่ให้มันสมบทสมบาทเป็นนักแสดงให้มาเลยเป๊ะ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 
จักแล้ว
โอ้เอาท่านเลย มึงใจอีท้องมา มึงต้องหาคุณพ่อคุณแม่มึงเลยเลยเลย อีท้องมาเป๊ะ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 
ยายทองมา เรา
อีนี่ก็ได้มึงสิเครียดอยู่ตี
มันหายคอย
โอ้ยบักฮามึงเอ้ยหายจะเด็กว่าเป็นหมาเห่าไก่
จะบอกเพ่ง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 เนาะ
ไอ้เป็นคำเป็นบทเป็นบาปดีแม่
เป็นบทเป็นบาป
หายเจ็บเจ็บหายปวดปวดมือกับปั้นง่ายๆนี่ตบหน้าดังว้าโลเดี๋ยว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 
เอาสั่นเลย
เดี๋ยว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 
ก็ต้องตบก็ได้ดอกคอยแสดงเอาก็ได้
ไป ต้องตบอย่างเดียวหายเจ็บเจ็บหายปวดปวดฝ่ามือง่ายๆตบหน้าดังเปี้ยเลย
เอาสั่นเลย
เอาแค่สั่นแล้ว
ตายท้องมามือตายมือตายของมึงอีท้องมาตาย
ยายทองมา เราถึงเจ็บเราถึงหาย
เจ็บหยัง
เจ็บตรงมันตกละ
ตบจะได้มันตบเจ้าของ เอาไปบักฮามึงเลยกูบอกให้ตบหน้าแม่มึงคุณ
จะบอกตบหน้าแม่เนาะ
เฮ้ย
ไปซื้อ
เอาจังสิ
แค่ไหน
ไม่ต้องด่าแล้วขาเลย
ขาเลย
ตายเลยขาเลยขา
ต้องขาว่าอะไรตี
เลยเลยขามา
มึงต้องมาหาเรื่องแก้โตวันนี้มึงจะตายแท้ๆมึงตายแท้ๆตายเลยท้องมา
เดี๋ยวจะเฝ้าให้จะมาสักวันไม่จะเฝ้ามากกันสิขากับขาเอาขา
โอ้ยหามึงเอ้ย
หัวกูคือออกจากกัน
ท้องมา
ขาจังไหนเขาได้ตีอยู่
ให้เขาตีก่อน
ให้เขาตีก่อน
โอ้ตีแล้วค่อยกะตีโซ
ตีแล้วจังโศก
เอาเอากองเข่ากูเหี้ยไปใส่ ลูกอ่ะ เออ
ไหน
ยี่โต๊ะ
ใส่เข่าอยู่ใส่ละลูก
ไม่ดอกก้องเขามึงอ่ะ
ฮะ
ไม่ละเป็นมือตายมึงไม่มีก้องเขาอ่ะ
โอ้ยพี่พูดพูด
ไหน
กองเข่ากูเหี้ย
เลยสิตายอีหลี
เอาล่ะถึงกองเข่าตีหน่อยกันปั่นแต่งเด็กในเจ้าจะว่าจากแข็งมาลองกินดูบ้างละ
เอา
ขาอีหลี
โศกเนี่ยวัน
ตายนี่มือนี่มือตาย
ขากับขา
นี่ตัวนะยาย
แก้วไม่แก้วไม่ขวดมึงเลยเลย